ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ผาสุดแผ่นดินนะครับ ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับผม ที่สูงกว่า น้ำทะเล ครับผมวันนี้คนเยอะมาก นะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้
นี่หลังคาบ้านกูนะ
นะครับ สวยมาก ก็จะมีป้ายบอกนะครับผม ห้ามลงเล่นนะครับฝ่าฝืนปรับ500 บาท นี่ครับบรรยากาศลานทุ่งดอกกระเจียว ก็จะมีเป็นบางจุดนะครับที่ ออกดอกและยังไม่ออกดอกนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ของลานทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ก็ เดินมา 150 เมตรนะครับ จะเจอลานทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ก็ จะมีพอประมาณ แต่ไม่เท่ากับเยอะมากนะครับ ต้องลงไปข้างล่างถึงจะมี ครับผมประมาณนี้
ทุ่งดอกกระเจียว
นี่นะครับผม ก็ ขึ้นพอสมควรนะครับ ไม่ถือกับว่าเยอะมาก นะครับผม สมควรนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเยอะขนาดไหน บรรยากาศดีมากครับ รอบข้าง ครับ สวยอยู่ ลานหินนอนนะครับผม กับบรรยากาศของธรรมชาติของหินนะครับผม ก็สวยงามมากนะครับผม ก็เราจะชมจุดที่สองนะครับผม นี่ครับผมจุดที่สอง ก็สวยงามนะครับผม สวยงามมาก